ทุกวันขณะที่เราใช้ไฟฟ้า เรากำลังเผาถ่านหินจากเหมืองแม่เมาะ วันละ 35,000 ตัน เรากำลังใช้น้ำจากเขื่อนที่มีอยู่จำกัด วันละ 100 ล้านลูกบาศก์เมตร เพื่อปั่นไฟ เราเผาน้ำมัน 20 ล้านลิตร และก๊าซธรรมชาติ 700 ล้านลูกบาศก์ฟุตจากใต้ผืนแผ่นดินของเราไปทุกๆวัน ทรัพยากรที่เรามีอยู่อย่างจำกัดกำลังถูกใช้หมดไปอย่างไม่หยุดยั้ง ถึงเวลาแล้วที่เราต้องเปลี่ยนแปลง ปิดเมื่อไม่ใช้งาน เปลี่ยนมาใช้อุปกรณ์ประหยัดไฟ หลอดผอมอีกทางเลือกหนึ่งของการประหยัดไฟ
วันเวลาผ่านไปเร็วเหมือนติดปีกบิน ทุกๆวันของผมผ่านไปกับการมีชีวิตที่แสนจะธรรมดา ได้เห็นใครต่อใคร มีโอกาสทำประโยชน์ต่อส่วนรวม ผมก็ได้แต่หวังว่า วันหนึ่ง คนไทยตัวเล็กๆอย่างผมเนี่ย จะได้ทำอะไรเพื่อชาติ เพื่อในหลวง อย่างเช่นวันนี้
เปลี่ยนมาใช้หลอดตะเกียบประหยัดไฟ คนละหลอดทั่วไทย ประหยัดไฟได้เท่าพลังไฟฟ้าจากเขื่อนหนึ่งเขื่อน หนึ่งหลอดของคุณคือพลังสำคัญ
ป๊า เศรษฐกิจอย่างนี้อะเราจะสามารถประหยัดอะไรได้มากกว่านี้อีกไหมอะ
นี่เราก็ประหยัดกันสุดๆแล้วนะแม่
ยังหลอกท่านพ่อ ถ้าจะประหยัดสุดๆ ต้องเปลี่ยนมาใช้หลอดตะเกียบสิ มันไส้จังเลย เศรษฐกิจอย่างนี้ ถ้าจะประหยัดกันสุดๆ ต้องเปลี่ยนมาใช้หลอดตะเกียบซิ
ไม่มีใครเคยรู้ว่า ดวงไฟกินรีที่อยู่คู่และคอยดูแลถนนราชดำเนิน ไม่เคยดับ และถ้าวันหนึ่ง ดับ คงหมายถึงประเทศไทยทั้งประเทศ ช่วยชาติทั้งชาติง่ายนิดเดียว เปลี่ยนมาใช้หลอดตะเกียบประหยัดไฟ ไทยช่วยไทยร่วมใจประหยัดไฟฟ้า
ในตอนกลางคืนตุ้มมักจะเปิดไฟที่บ้านทิ้งเอาไว้นะคะ ก็เลยหันมาใช้หลอดแบบตะเกียบ คราวนี้ก็เลยได้ทั้งความปลอดภัยและที่สำคัญได้ความประหยัดด้วยค่ะ
อันนี้กินไฟ อันนี้ประหยัดกว่าถึง 4 เท่า ประหยัดกว่าขนาดนี้เปลี่ยนมาใช้หลอดตะเกียบประหยัดไฟกันเถอะค่ะ
แต่ก่อนไม่เคยสนใจนะครับ มียังไงก็ใช้อย่างนั้น เดี๋ยวนี้หลอดไฟหลอดหนึ่งมีผลต่อค่าไฟของเรามากมายทีเดียวนะครับ ก็เลยเปลี่ยนมาใช้หลอดตะเกียบแบบประหยัดไฟ คุณล่ะครับ
เลิกใช้หลอดแบบนี้กันเถอะครับ หันมาใช้หลอดตะเกียบดีกว่า ประหยัดไฟถึง 4 เท่า แล้วก็ทนอีก 10 เท่าครับ